นี้เดินทางแต่เช้าเป็นยังไงบ้าง
<laughs> ก็ ตื่นเต้นมากตอนแรกคิดว่าไม่ได้มีคนมาแบบต้อนรับขนาดนี้แล้วคิดถึงตอนที่แบบว่า เหมือนแบบ <laughs> ศิลปินเกาหลีแล้วแบบว่า <laughs> มีคนมารอแบบว่าที่ airport เยอะมากก็รู้สึกดีใจมากที่ทุกคนมารอเนาะเห็น
เหมือน <chuckles> ใช่ครับ อืม
มาร้องแต่เช้าตั้งแต่ส่งเน็ตเจมตั้งแต่เมื่อคืนบางคนก็ยังไม่ได้นอน
และทุกคนก็ยังอยู่ทุกคนก็ยังไม่ได้นอนเลยครับและเราก็
ใช่ ยังไม่ได้นอนเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าจัดกระเป๋าฮะผมก็ยังไม่ได้นอนกันเลย
ยังไม่ได้นอนเหมือนกันครับ
อ๋อเราเพิ่งจัดกระเป๋ากันเลย
ใช่ครับ
ใช่จัดกระเป๋าแต่งหน้าก็ชั่วโมงนึงแล้วฮะ
ใช่ครับ <chuckles> เราไปนอนบนเครื่องเอาครับ
เราไปนอนบนเครื่องฮะเก็บแรง
แต่แบบวันนี้ทุกคนมาเยอะมากเลยครับ
ใช่
ก็ยังมาส่งเรา
ขอบคุณทุกคนที่มารอเลย
ใช่เป็น
อืม
โอ้ยแบบ มาเห็นอย่างนี้ก็รู้สึกเหมือนใจหายเหมือนกันนะแบบว่าเหมือนครั้งนี้ไปนานมากเลยเนาะหนูเนาะเพราะว่าปกติไปแบบ สี่เกินอาทิตย์หนึ่งไงครับผมแต่อันนี้แบบ20 วัน 17วัน
โห ใช่ครับ
นานมาก
ไปนานที่สุดแล้วครับ
ใช่
สำหรับผม
วันนี้คือไปแฟนมีตใช่ไหมคะที่ไปถึงที่เกาหลีก่อน
ไปแฟนมีตที่เกาหลีก่อนครับผมแล้วก็ต่อด้วยญี่ปุ่นแล้วก็
อ่าฮะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวมี secret อะไรอย่างนิดนึงเดี๋ยวรอติดตามกันว่าไปทำอะไรที่ต่างประเทศด้วยใช่
เฮ้ย ย
อืม
แฟนมีตที่เกาหลีค่ะว่าบัตรขายไป2,000ไป
เฮ้ยเพิ่งรู้ในรถเมื่อกี้เลยครับพี่ออฟเพิ่งมาบอกรู้สึกแบบ ตอนแรกคิดว่าจะไม่มีคนแบบมาดูเยอะขนาดนี้เนาะหนูเพราะว่าฮอลมันใหญ่มาก
นี่เยอะมากมากมากเลย
ใช่รู้สึกแบบ <laughs> คนต่างชาติอะเนาะหนูแบบ
ใช่แล้ว ก็ แบบไม่คิดว่าจะ <chuckles> โลใหญ่ขนาดนั้นครับจริงๆเกือบ 2,000คือเยอะมากของเฮียนด้วยนั่นแหละไม่ใช่แค่ของหน
ใช่แฟนคลับหนูเยอะไง อ๋อูของทุกคนแหละ
ใช่ของทุกคนเลย
เต้
<laughs>
ครับ
นนะไปแบบว่าต่างประเทศขนาดนี้แล้วแฟนคลับเยอะขนาดนี้เลยขายบัตรได้เยอะขนาดนี้
โอ้โหตอนรอบแรกที่เราไปเกาหลีก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับแล้วก็ครั้งนี้แบบว่า คนมันเยอะมากเลยอะแต่ก็เชื่อว่าน่าจะมีโซนๆชาวไทยไปให้กำลังใจด้วยฮะ ใช่
โอ้ยเมื่อกี้ <chuckles> เมื่อกี้ผมก็ยังชวนอยู่เลยครับว่าบินตามไปด้วยกันไหมครับใช่
ไปด้วยกันไหมตอนนี้
เออ
<laughs>
บัตรหมดแล้วมั้งแฟนๆบินไปตอนนี้ไม่น่าจะมีแล้วมั้ง
มี มีอีก2-3-4 วันกว่าจะโชว์ครับผมทำไปได้
<laughs> อ่ะ และแฟนมีตที่ญี่ปุ่นเห็นบอกว่าสองรอบนี่คือสองเมืองสามรอบ
อืมใช่ครับ
ใช่ครับผมมี
รวม 5,000กว่าคนเลยเหรอ5,000คนนี่มาก
ที่ โอ้
อันนี้ก็เพิ่งทราบมาเหมือนเมื่อกี้
ใช่ครับ
<laughs> ก็ รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันครับผมเพราะว่าเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ไปโชว์ที่ญี่ปุ่นครับผมแล้วก็
อืม
สองเมืองเนาะมีโอซาก้าแล้วก็โตเกียว
ที่ โอซาก้าหนึ่งรอบครับแล้วก็ โตเกียวหรือเกียวโตครับ
โตเกียวเฮียหิวไงตอนเช้า
อ๋อโตเกียว <chuckles> อ๋อ <laughs> หนูผิดเองเลย
ไม่ใช่
โตเกียว
ไม่เป็นไรหนูตอนเช้าอยู่ไม่เป็นไรกินไหมเกียวโต
โตเกียวครับสองรอบ ยังเช้าอยู่ครับ
อึ้ง เอาอยู่
เฮียเฮียไม่มั่นใจเลยนะว่าเกียวโตหรือโตเกียว
<chuckles> หนูก็ไม่
แต่โตเกียวก็อร่อยดีครับผม
โตเกียวครับโตเกียว
<laughs> หิว
ลักษณะหิวอ่ะ
ฮะ
สเกลใหญ่มากตอนนี้เราแบบตื่นเต้นแค่ไหนเนี่ย5,000เลยนะ
โห รวมๆกันเกือบสี่ห้าพันห้าพันเลยก็คือเยอะมากๆมากๆเลยครับแต่บอกได้เลยว่าครับว่าตั้งแต่เกาหลีแล้วก็ที่ญี่ปุ่นเนี่ยแต่ละที่มีโชว์ที่ไม่เหมือนกันแน่นอนครับ
ใช่
อ่า
ใช่เพราะครับผมเพราะว่าจัดโชว์แต่ละสถานที่ต่างแตกต่างกัน
เอาก็ต้องไม่เหมือนกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ
<laughs> ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ไม่ใช่ครับมีโชว์สุดพิเศษจริงๆเพราะว่าปกติจะเป็นแบบร้องแต่เพลงเดิมแต่เรามีเพลงใหม่แน่นอนครับผม
ไม่ใช่โชว์ไม่เหมือนกันด้วย
นี่ฟังพี่ซีพูดไปเรื่อยๆนี่เริ่มเชื่อไปเรื่อยๆแล้วนะเนี่ย
ใช่ ผมรู้เรื่องจริงครับ <laughs> ผมรู้เรื่องจริง
อ่ะถามถึงนิ่งเฮียเราหน่อยดีกว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้การถ่ายทำ
ครับผม ก็ตอนนี้คิวหกแล้วเนาะหนูก็
โอ้ ใช่ครับหรือ
สนุกมาก
อืม
มีตัวละครใหม่ด้วยเออ
อุ้ย อ่ะ
เอา
ไม่มีตัดนะ
พี่อ๊อฟอย่าทำตาโตสิ
ตัวละครใหม่หมายถึงว่าเฮียเหรียญแบบ new gen นะครับผมอาจจะ
อ๋อ นี่เรียนเด็กลงล่ะครับ
<laughs> ไม่ก็ต้องมีตัวละครแบบ ครับผมก็
ไม่ใช่ตัวละครใหม่
เออตัวละครเก่าๆ
นักแสดงสมทบเฉย
เออเออ
อืม
นักแสดงสมทบใช่ครับผม
ใช
ร้อนร่นตอนเช้า
ครับ
แฟนสมทบนะคะทุกคน
ใช่แล้วก็มี
ใช่ <laughs>
story เรื่องราวแล้วก็มีโอ้ยซีนสำคัญหลายซีนครับแต่ตอนกลับมาก็จะเหลือประมาณ2-3คิวเนาะหนูเนาะเป็นซีนที่สำคัญเหมือนกัน
อืม ใช่ครับตอน กลับมาก็ถ่ายอีกสองสามคิวก็ปิดกล้องแล้วจบภาคพิเศษครับ
แต่เราได้ดูปีนี้ใช่ไหมคะ
จริงๆได้ดูปีนี้ครับผมใช่ไหมพี่ออใช่ครับใช่
ใช่ครับ ปีนี้แน่นอนครับ
ได้ดูปีนี้แล้วล่ะแฟนรอแล้วแบบรอไม่ไหวละเออ
ใช่ จริงๆต้องขอบคุณทุกคนเนาะที่แบบว่าโอ้โห กี่เดือนแล้วหนู7 8 9 เดือนเนาะแล้วก็มาถ่ายนี่เฮียภาคพิเศษ
ใช่ครับเกินครึ่งปีแล้วครับตั้งแต่ต้นปี
ที่ยังติดตามแล้วก็ให้กำลังใจหนูกับเฮียแล้วก็นักแสดงคนอื่นด้วย
มันไม่ใช่แค่นั้นไงคือตั้งแต่เมื่อกี้ซีบอก9
อืม
เดือนใช่ป่ะ9 เดือนนี้เรามีงานเกือบทุกวันเลยนะเออยังไงเนี่ย
ใช่ ก็เอาจริงถือว่าครั้งนี้ก็ได้มีเวลาพักผ่อนด้วยครับผมไปต่างประเทศแล้วก็มีที่เกาหลีที่ญี่ปุ่นเนาะ
อืม
ใช่เดี๋ยวเฮียจะพาหนูไปกินของหวานเฮียจะไปเอง
ครั้ง
กลับมาทุกคนจะจำหนูไม่ได้
อุ๊ย บอกเลยครับว่ากลับมาผมจะหน้าเปลี่ยนไปแน่นอน <laughs> โอ้จะกินเยอะอ้วนขึ้นไง
ทำไมอ่ะ
<laughs> อ้วนขึ้นอยู่แล้วครับไม่ใช่แค่ผมหรอกทุกคนแน่นอน
อันนี้เป้าหมายหลักใช่ไหมนุนิวไปครั้งนี้ทั้ง
ใช่ครับ
ใช่
ญี่ปุ่นเลย
ต้องกินครับ
นี่บอก หนูเลยว่าถ้าญี่ปุ่นหนูไม่พลาดแน่ของกินของหวานอร่อยมากแล้วหนูแบบว่าต้องซื้อกลับมาแน่
ซื้ออยู่แล้วครับ
เออเดี๋ยว
และครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมไปญี่ปุ่นด้วย
อืม
อ๋อ
ครับ อืม
ตั้งใจอะไรไหมคะตั้งใจไปญี่ปุ่นจะทำอะไรบ้าง
ตั้งใจจะอย่างแรกกินแน่นอนครับ <laughs> แล้วก็ไปเที่ยวด้วยเพราะว่าดูมันดิมีจัดเวลาให้เราเที่ยวด้วย
ใช่
อ่า
ครับ ใช่มีเวลาให้เที่ยวเหมือนกันเราก็จะไปเที่ยวกันหลายๆคนครับ
หลายคนเลยก็เดี๋ยวมาดูก็จะทำคอนเทนต์อะไรแล้วก็มีอะไรนะครับ
งั้นแสดงว่าต้องติดตามโซเชียลของสองคนนี้แบบแล้วก็ดูมันดีแบบ
อืม
ห้ามไปไหนเลยห้ามพลาด
ใช่ เดี๋ยวเวลามีเวลาว่างหนูจะมาไลฟ์แต่มาไลฟ์แน่นอนครับผมเพราะว่าไม่ได้ไลฟ์นานกันที่ไทยก็ไม่ได้ไลฟ์ไปไลฟ์ที่ต่างประเทศแล้วกัน
อืม ต่างประเทศเลยครับทุกคนจะได้เห็นบรรยากาศสวยๆที่นู่นด้วยครับ
ใช่
อ่ะ
หนูถ่ายรูปบ้าง
ก็ให้เฮียถ่ายให้ครับ
อ๋อได้
<laughs> เอาง่ายเลย
ถ่ายตอนกินก็ได้นะทุกคนรอ
ถ่ายให้กัน อะไรนะครับ
ถ่ายตอนกินก็ได้นะทุกคนรอดู
เออเอาแบบว่าเรามาตีมแบบภาพหลุดไหม
ก็ดีนะครับก็ถ่ายตอนกินก็น่ารักดีออก
ดีหนึ่งหลุดหลุด ดีหนึ่งหลุดสาม อ่ะ หนูเจอเรารอรูปในทวิตเตอร์เฮียเลยครับ
อ่า
<laughs>
อ่ะเอาข่าวดีข่าวก่อน เพลงของนิว
ครับ
รักแท้จะ 15 ล้านวิว
อ๋อ รักแท็กโอ้ยใกล้แล้วครับใกล้จะ15 ล้านแล้วรู้สึกว่าเพิ่งจะ10 11 12 13 ไปเองครับใช่ไวมากๆเลยครับโอ้ยอันนี้ต้องขอบคุณทั้งแฟนแฟนเพลงรักแท้ครับแฟนแฟนเพลงแล้วก็แฟนคลับแล้วก็แฟนละครเรื่องคุณชายด้วยครับเป็นแฟนช่องวันด้วยที่แบบเปิดฟังเพลงนี้ตลอดเลยไม่ว่าจะทั้งทางแพลตฟอร์มไหนๆก็ตามครับและยังได้รางวัล
ไวมากเลยอ่ะ
T-Pop ด้วยครับโอ้โห ขอบคุณมากๆเลยครับ
อ่าฮะพี่ซีคนเดียวก็คือ10 ล้าน
อุ้ย <laughs> เอาสัก100 ล้านเลยแล้วกัน
เออ
โอ้
นี่เฮียต้องซื้อคอมมาหลายเครื่องมาเปิดปั่นให้หนูเลย
ใช่ครับมีกี่เครื่องก็เปิดให้หมดเลย
เอาไหม
อ่ะแล้วอย่างนี้นี่คือเราจะได้ฟังแบบเพลงเดบิวต์ของนิวบ้างไหมเนี่ย
เพลงเดบิวต์เหรอครับซิงเกิลซิงเกิลเดียวเหรอครับ
ใช่เพลงของเราเอง
อ๋อ จะบอกว่าเดี๋ยวมีแน่นอนครับเร็วๆนี้แหละครับอีกไม่นานเท่าไหร่
เอ้ย
อืม
spoil นิดนึงไหมยังไงอะไร
spoil นิดนึงเหรอครับก็ อุ๊ย spoil ตรงไหนดีนะ
<laughs> เพลงช้าเพลงเร็ว
แน่ นั่นแหละแนวเพลง อยากให้ทุกคนรอลุ้นน่ะครับ <laughs> ยังไม่ก็อยากบอกเท่าไหร่ครับ
โอ้ยตื่นเต้นรอแล้วอ่ะ
ใช่อีกไม่นานครับ
อ่าฮะอ่ะพี่ซีล่ะคะ
ครับ
จะมีบ้างไหมคะเดบิวต์เพลงของตัวเองบ้าง
โอ้โห เฮียไม่อาจเทียบเคียงหนูได้ฮะเสียงหนูแบบไพเราะมาก
ว่า เสียงเฮียก็เพราะเหมือนกันผมไม่ได้ร้องเพลงเพราะขนาดนั้นซะหน่อย
จริงๆจริงๆก็อยากทำครับผมเดี๋ยวรอดูว่า เพิ่งปล่อยไปครับพี่ซิงเกิลแล้วก็มีคุยกับพี่อ๊อฟมาเหมือนกันว่าอยากจะทำเพลงเหมือนกันครับผมแต่เดี๋ยวดูก่อนว่ายังไง
อ่า
อืม
อืม
หรือว่าหนูจะแต่งเพลงให้เฮีย
โอ้โห น่าจะใช้เวลาอีกสัก10 ปีครับ <laughs> ขอเวลาเขียนเนื้อให้มันแบบสวยๆก่อน
โอ้ 10 ปี 10 ปีนี่เฮีย40แล้วนะ <laughs> ต้องเป็นเพลงแบบแนวใจรักอะไรอย่างนี้
เอาพี่ซีจะพูดเรื่องอายุทำไมเนี่ย
อ๋อนั่นสิครับ
เออไม่เป็นไรเป็นหน้าเด็กอยู่เสมอ
แค่ตัวเลขครับ
<laughs>
อ่าฮะ
อืม หึ ไม่รู้
โอเค
สาระได้ไหมฮะ <laughs> ไม่มีอะไรเลย
<laughs> ไม่มีเลย
ได้อ่ะขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
เอา
มาก
คร
ฝากขอบคุณ
ครับ
ับ
แฟนๆหน่อยวันนี้มากันแน่นสนามบินอีกเช่นเคย
โอ้เนี่ยมองไปทางไหนก็เห็นเขาทุกคนยังโบกมือให้อยู่เลย <laughs> ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ
ใช่บอกมือให้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่มาส่งผมกับเฮียแล้วก็มีพี่เนทพี่เจมส์ด้วยวันนี้ครับก็ จริงๆ ทุกคนก็ถ้าส่งเสร็จแล้วก็รีบกลับบ้านไปพักผ่อนได้นะครับ <laughs> กลับบ้านไปนอนด้วยเพราะว่าอาจจะอยู่ตั้งแต่แบบเที่ยงคืนเลยมาถึงตอนนี้รักษาสุขภาพด้วยนะครับ
อ่า ใช่อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยรักษาสุขภาพด้วยครับผมขอบคุณมากจริงๆรู้สึกแบบเดินไปเรารู้สึกแบบอยากขอบคุณทุกคนมากที่แบบอยู่รอตั้งแต่แบบแต่เช้าแล้วมาแต่เช้าไม่คิดว่าจะมาตอนเช้าเยอะขนาดนี้เหมือนกัน
อืม อืม
เราไม่อยู่แบบหลายวันเลยอ่ะอ้อนแฟนๆหน่อยนะ
อ้อนพี่ๆสื่อก่อนเลยนะฮะอย่าลืมซี-นุนิวนะครับผม
ใช่ครับไปอยู่นู่นครึ่งเดือนห้าม่ลืมผมกับเฮียนะ
ใช ใช่เดี๋ยวกลับมาเจอขอบคุณพี่ๆสื่อด้วยที่มาตอนเช้าครับผมรู้สึกแบบอย่าลืมกินข้าวด้วยนะครับ
ใช่
เออ
<laughs> ได้เอาจริงผมเลี้ยงไหวนะ
อ่า
หนูเลี้ยงด้วย
หนูก็เลี้ยงไหว
เลี้ยงด้วยได้ครับเลี้ยงไหวครับ
หมูกระทะแล้วกันครับ
<laughs>
โอเคค่ะขอบ